สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเฟลลี่ล็อกเกอร์นะ วันนี้ผมจะมาเอ่อโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็ โปรเจกต์ชื่อว่าเอ่อสร้างอนิเมะอ่ะอนิเมะนะครับ ก็ขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสร้างอนิเมะก่อนเนาะ อย่างวันนี้มาสร้างอนิเมะอะไรกันดีครับ ผมว่าจะเอาโปเกมอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้โปเกมอนก็ฮิตมากนะครับ ฮิตไม่ไม่ลืมนะ ผมไม่ค่อยลืมโปเกมอน ก็เอ่อ ขนแกะมาครับ ขนแกะครับ เยี่ยม แล้วก็สีขาว สีแดงนะครับ โอเค โปเกมอนทำง่ายนิดเดียวเองครับ เดี๋ยว นั่นน่ะเป็นเป็นอะไรไม่รู้ครับ นี่ทีเดียวหาย นี่ครับเอาออกมาสักสามครับ แล้วก็ ยึบอึ๊บ เอาตรงนี้ออก พอป่าวะ ใหญ่พอไหมอ่ะ ผมไม่รู้แบบพอแล้วนะ น่าจะพอแล้วแหละ น่าจะคลิปนี้อาจจะเป็นแป๊บเดียวนะ เพราะว่า เอ่อเรียกว่ายังไงครับ โปเกมอนมันโปเกมอนมันทำยากนะ เอ้ยทำง่ายนะ ก็น่าจะแป๊บเดียวครับ <laughs> มันเอียงไว้ข้างหนึ่งโอเค ได้ไหม อ่า เออเออ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ครับ อืม อ่า อ่า ถ้าไม่เหมือนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเอ่อ ผมไม่ใช่คนที่สร้างเก่งอะไรมากนะครับ เฮ้ย มันเท่ากันเปล่าวะ ขอดูก่อนนะครับ ไปสีแดงประมาณนี้ สวรรคาลัย อ้าว สูงอีก ต้องสูงอีก เราขอนับแป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคครับ เรื่อยๆครับ ก็ท่านผู้ชมอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เรื่อยๆครับ โอเค เท่ากันแล้ว ดูอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นรูปร่างนะครับ อ่า โอเค คังคุงเคเคเคอะไร ประมาณนี้ อ่า ช่างมันนะแบตเหลือสิบเก้า นี่อ่ะ อ่า เสร็จแล้ว ดูไม่เหมือนโปเกมอนเลยนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ตกแต่งข้างหลังนิดนึงครับ มันไม่เหมือนโปเกมอนหรือเหมือนไหม ถ้าไม่เหมือนก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยครับอ่า ติดไว้ครับ เพราะว่ามันจะมืดๆจะสว่างแล้วจะดูสวยนะครับ อุ๊บอุ๊บอุ๊บฟับ น่าจะได้อ่า อ่า เป็นไง โอ้ย โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ สวัสดีครับ มันเหมือนไหมท่านผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย